ใช้เวทมนต์ซะหน่อยแล้ว
ไม่เครียดอย่างเดียวเลยคิดอย่างเดียว
ไอ้ ไรยา
รักด้วยใช่ไหม
ทน เธอเธอทนเธอเธอเทินเทินเทินเธอเธอเทินเธอเธอเทินเธอเธอ
อืม เดี๋ยวค่อยบอกพี่โออีกที กินไม่ได้นอนไม่หลับเชื่อละพี่เชื่อละกินไม่ได้นอนไม่หลับ
สวยแล้ว ชิง เอือ
คือมันสับสนมัน
เรารอดแล้วไปกันเถอะ
เอออ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยรายละเอียดกันในสิบห้าคำถาม
ปิ้ว นี่เราต้องคืนสิ ทนฉันช่วยนะทนแกเสร็จแน่
การนะ
เฮ้ยมันคืนชีพแล้วอะโดราเอมอน
อ่าหลังเมษานะจะได้รับไอ้หลังสงกรานต์จะได้รับข่าวดีอืม
เราอะ ก็ใช้สูตรนี้สิ
ความสุขความสมหวังแต่การได้ข่าวดีครั้งตื้อให้สุด
โอเค ก็มาดิครับได้ ไอ้ยา
ๆแล้วเราจะขายได้
เจ
เราจะได้สมหวังนะ
ทรี
ที่บอกทรัพย์มาให้หลังสงกรานต์
ไม่ไหวแล้วเอือแต่เชื่อว่าเจ้านายยังไม่ตายเฮ้ยขาดลมหายใจแล้วอะ
กำลังพามา ให้ ความสุข
เอือ
คุณแล้วกัน
กันสิ